การละสังโยชน์3ใช่ไหม คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะละสังโยชน์เนี่ยคืออะไรใช่ป่ะสังโยชน์เนี่ยมันคือเครื่องร้อยรัด พระพุทธเจ้าบอกเลยว่า ภิกษุทั้งหลายคือเราไม่เคยเห็น สิ่งที่ทำให้สัตว์อ่ะสิ่งเครื่องที่ทำให้สัตว์ ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้อยู่ในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ได้มากเท่ากับสังโยชน์ก็คือตัณหา แปลว่าอะไรสังโยชน์นี่แหละที่เป็นตัณหาที่ทำให้สัตว์ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ เข้าใจนะทีนี้อีสังโยชน์เนี่ยมันมีอะไรบ้างสังโยชน์เนี่ยถ้าแต่แจกแจงออกมาเลยนะจะมีทั้งหมด10สังโยชน์แต่พระพุทธเจ้าอ่ะเวลาพระองค์ทรงบัญญัติอ่ะพระองค์จะบัญญัติในบริบทที่แตกต่างกันพระองค์จะมีบัญญัติสังโยชน์3บ้างสังโยชน์5บ้างสังโยชน์7บ้าง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด สังโยชน์ที่ทั้งหมดเลยที่สัตว์จะต้องละให้ได้ที่เหล่าอริยบุคคลทั้งหลายจะต้องละให้ได้จะมีอยู่10ข้อ ทีนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือ สักกายทิฏฐิเดี๋ยวจะอธิบายนะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาอะไรอีก ศีลพัตตปามาส อะไรอีกกามราคะและอะไรอีก พยาบาทหรือกามพยาบาทหรือปฏิฆะตัวนี้ตัวที่5นี่สังโยชน์5เป็นโอลัมภคิยสังโยชน์เรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำทีนี้ ถัดต่อมาสังโยชน์ข้อที่6คืออะไรสังโยชน์ข้อที่6คือรูปราคะสังโยชน์ข้อที่7อรูปราคะไล่ไปแล้วก็จะเป็นอะไรสังโยชน์ข้อที่8คือมานะสังโยชน์ข้อที่9คืออุทธัจจะ สังโยชน์ข้อสุดท้ายเลยที่พระอรหันต์จะละได้คืออะไร อวิชชา เมื่อละอวิชชาที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสังขารทั้งหลายได้เมื่อละอวิชชาได้แล้วจะปรินิพพานในชาตินั้นเลย นี่แหละคือสังโยชน์ ทีนี้ แต่ละตัวมีอะไรบ้างเราเอาคำถามมีอยู่สังโยชน์3ถูกไหมเอาแค่สังโยชน์เบื้องต้นก่อนเนาะ3ข้อนะครับไอ้ที่บอกว่าสังโยชน์3ที่มันมีเรื่องของ อะไรอ่ะถ้าจำไม่ผิดเป็นเรื่องเป็นกามราคะอะไรอย่างเงี้ยแหละผมจำไม่ได้ละ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วมีพระสูตรบอกด้วยนะมีพระสูตรบอกด้วยว่าสังโยชน์3มีอะไรบ้างแต่เอาแค่ การเป็นโสดาบันก่อนละกันสังโยชน์3ข้อแรกที่เราจะต้องละให้ได้เพื่อที่เราจะได้เป็นอะไรเพื่อที่เราจะได้เป็นโสดาบันถูกไหม โอเค ข้อ1เนี่ยเรียกว่าสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าสักกายทิฏฐินี้ก็คืออุปทานขันธ์ทั้ง5ก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นในอะไรในขันธ์ทั้ง5ปัญจุปาทานขันธ์ ปัญจะแปลว่าอะไร5อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นขันธ์ก็คือกองทุกข์ใช่ป่ะทั้ง5ตัวแปลว่าอะไร กองทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นของกองทุกข์ทั้ง5ใช่ไหม กองทุกข์ทั้ง5หรือขันธ์5มีอะไรบ้าง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่5อย่างแบบนี้ เมื่อเราถ้าเราเข้าใจตัวขันธ์ห้านี่5อย่างแบบนี้ปุ๊บแล้วทุกวันเนี่ยเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ไหม ต้องถามก่อนยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้ง5ไหมยึดมั่นในรูปไหมรูปมีอะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผิวสัมผัสใช่ไหมแล้ว ก็รูปแล้วก็รูปภายนอกคืออะไรรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะนี่ผิวสัมผัสแล้วก็ธรรมอารมณ์ที่กระทบใจแบบนี้ นี่คือรูปหนึ่งในขันธ์ เรายึดมั่นถือมั่นไหม เรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายไหมคิดว่าร่างกายเราสวยงามคิดว่าร่างกายนี้เป็นของเรามันสวยงามมันต้องคอยดูแลบำรุงรักษาเพื่อให้มันแข็งแรงยึดมั่นถือมั่นอยู่ไหมสละออกได้ไหมกายเนี่ยถ้าสมมุติเราตายไปตอนเนี้ยเราทำใจได้ไหม หรือถ้ามีคนมาตัดแขนเราเราทำใจได้ไหม เนี่ยคือการยึดมั่นถือมั่นในกายโอเคไหมในรูปทั้งหลาย เราเห็นรูปเราเห็น เพศตรงข้ามที่สวยงาม หรือหล่อเหลาเรายึดมั่นถือมั่นเขาไหมเห็นไหมว่ามีความสุขความทุกข์กับสิ่งนั้นไหม เห็นแล้วพอใจบ้างเห็นแล้วไม่พอใจบ้างไหม เนี่ยมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นได้ยินเสียง เพลงที่เราชอบ เสียงเพลงที่เราชอบเราอุ๊ยขอโทษ เข้าใหม่เสียงเพลงที่เราชอบเข้าหู ใช่ป่ะ เข้าหูกระทบหูพอใจบ้างไม่พอใจบ้างถูกป่ะเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบนี้นี่คือความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาล่ะเวทนาคือความสุขบ้างความทุกข์บ้างความไม่สุขไม่ทุกข์บ้างยังมีความอยากให้มันสุขอยู่ไหม เรายังมีความอยากที่จะออกจากความทุกข์อยู่ไหม เราจะมีความอยากที่จะยังอยู่ในความอุเบกขาความไม่ยินดียินร้ายอยู่ไหม เห็นป่ะมันยึดมั่นถือมั่นอยู่ ต่อมาเรามีความจำได้ไหม เรายังมีความจำได้นี้เรียกว่าสัญญาเมื่อเรามีความจำได้หมายรู้ในสัญญาในความจำอ่ะ บางทีเราเห็นหมาแล้วเราเคยเลี้ยงหมาพันธุ์เดียวกันความจำดีดตัวไหมดีดตัวถูกป่ะมันเกิดความจำขึ้นมาว่าโอ้เราก็เคยเลี้ยงหมาเห็นป่ะมันยึดมั่นถือมั่นในสัญญาเราคิดว่าไอ้ความจำที่เกิดขึ้นกับเรามันเกิดขึ้นกับเราในอดีตอ่ะมันจำได้อ่ะ แล้วคิดว่ามันเป็นของเราอ่ะเนี่ยความจำเนี่ยเป็นของเราเว้ย ใครจะมาพรากความทรงจำเนี่ยไปไม่ได้เวลามีความทรงจำผุดขึ้นมาก็สุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ไหมรู้ทันไหมว่าความจำนี้เป็นแค่ความจำไม่สามารถทำอะไรได้ เนี่ยถ้ายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็ยังยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์อยู่ถูกไหม สังขารก็เหมือนกันเรามีความคิดไหมวางแผนไปในอนาคตคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นปรุงแต่งไปเรื่อยปรุงแต่งในทางความคิด ปรุงแต่งอยู่ไหมยังปรุงแต่งอยู่แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่เราคิดนั้นถูกต้องไหมเรายึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่เราคิดจะนำมาซึ่งความสุขแก่เราไหมเรายึดมั่นถือมั่นว่าความคิดของเราจะนำมาซึ่งความทุกข์แก่เราไหม ถ้ายังยึดมั่นอยู่นี่ไงความทุกข์เห็นป่ะมันก็คือสักกายทิฏฐิ วิญญาณคือตัวที่เข้าไปรับรู้อารมณ์ต่างๆรับรู้อะไรรับรู้รูปที่เล่าไปเมื่อกี้รับรู้เวทนาที่เล่าไปเมื่อกี้รับรู้สัญญาความจำได้หมายรู้เมื่อกี้รับรู้สังขารความปรุงแต่งความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆเมื่อกี้นี่คือวิญญาณ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในการที่เข้าไปหมายรู้สิ่งพวกนี้อยู่ ก็ยังอะไรก็ยัง ละสักกายทิฏฐิไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือขันธ์ทั้ง5แบบคร่าวๆเนี่ยสังโยชน์ข้อที่1คือความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแบบนี้ นี่แหละสังโยชน์ข้อที่1เมื่อเราละสังโยชน์ได้ มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราละสังโยชน์ข้อที่2ได้และละสังโยชน์ข้อที่3ได้ ถามว่าทำไม เวลาที่เราจะก้าวเข้าสู่การเป็นโสดาบันโสดาบันจะละสักกายทิฏฐิได้ด้วยการที่เขาเข้าไปเห็นว่าขันธ์ห้านั้นน่ะ ไม่ใช่ของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราแบบนี้ เมื่อเขาเข้าไปเห็นในสภาวะธรรมของเขาว่าเฮ้ยขันธ์ห้าที่มันเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันไม่เที่ยงนะมันนำมาซึ่งความทุกข์นะเว้ย แล้วมันไม่ใช่ตัวตนเลยอ่ะมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราอ่ะ เขาจะขาดความยึดมั่นถือมั่นออกความยึดมั่นถือมั่นต่อขันธ์ห้าของโสดาบันจะตัดออกไปเลยแบบนี้เรียกว่าโสดาปัตติมรรค ละสังโยชน์ข้อที่1ได้ถูกไหม แล้วเมื่อละสังโยชน์ข้อที่1ได้เขาเห็นตามความเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วเขาจะเชื่อไหมเขาจะหยั่งลงมั่นไหมในพระพุทธเจ้า เขาย่อมหยั่งลงมั่นในพระพุทธเจ้าจริงไหม แล้วเมื่อเขาหยั่งลงมั่นในพระพุทธเจ้าเพราะเขาเห็นตามความเป็นจริงแล้วว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนถูกต้องอ่ะ และพระองค์มีอยู่จริงอ่ะท่านเห็นเลยอ่ะ โสดาบันจึงหยั่งลงมั่นใช่ป่ะแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วคำสอนของตถาคตที่ทรงจำแนกแจกแจงเอาไว้ดีแล้วทำให้เป็นเหมือนหงายของที่คว่ำ ทำให้สามารถเข้าใจได้ง่ายสามารถประพฤติปฏิบัติตามได้แล้วเห็นผลได้ตรงตามหลักความเป็นจริงได้ไม่จำกัดกาล พระธรรมของพระองค์โสดาบันจะหยั่งลงมั่นไหม หยั่งลงมั่นนี่ไงมันเป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อโสดาบันหยั่งลงมั่นในพระธรรมแล้วเขาจะหยั่งลงมั่นในพระสงฆ์ไหม ย่อมหยั่งลงมั่นในพระอริยสงฆ์เจ้าเพราะอะไรเพราะตัวเขานั่นแหละที่เป็นอริยบุคคลแล้วเขาจึงเชื่อได้เลยว่าอริยบุคคลที่เป็นพระสงฆ์มีอยู่จริง ใช่ไหม นี่แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยขึ้นมาต่อกัน แล้วเมื่อเขาละเนี่ยเมื่อเขาหยั่งลงมั่นแบบนี้แล้วนะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วนะตัดความลังเลสงสัยเขาจะละสังโยชน์ข้อที่2ได้คือวิจิกิจฉา ใช่เปล่า มันเป็นแบบนี้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่ว่า เอ้ยฉันยังละสังโยชน์ข้อ1ไม่ได้แต่ฉันหยั่งลงมั่นแล้วแปลว่าฉันละสังโยชน์ข้อที่2ได้แล้วจ้ะไม่ใช่จ้ะ เข้าใจใหม่ โอเคไหม มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ต่อมา เมื่อเราหยั่งลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราจะทำผิดศีลได้อีกไหม ทำผิดศีลไม่ได้แล้วถูกไหม เราจะเชื่อในการทำพิธีกรรมจะเชื่อในการอ้อนวอนขอร้องต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนต่างๆไหม ย่อมไม่ถูกไหมเพราะมันหยั่งลงมั่นแล้วไหนๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ใช่เปล่าเขาจะทำผิดศีลไม่ได้อีกเขาจะไม่ต้องตั้งเจตนาเพื่อรักษาศีลเลยโสดาบันจะศีลบริบูรณ์โดยที่ไม่ต้องตั้งเจตนาไม่ต้องมีความอยากในการรักษาศีลอีกต่อไปนี่คือโสดาบันเนี่ยละสังโยชน์ทั้ง3ข้อได้ก้าวเข้าสู่การเป็นโสดาปัตติผล แบบไม่จำกัดการการละสังโยชน์ข้อที่1ได้สังโยชน์ข้อที่2และ3จะละตามมาได้ทันทีโดยที่ไม่มีเวลาคั่น เมื่อไม่มีเวลาคั่นระหว่างทางที่กำลังจะกลายเป็นโสดาบันจะตายได้ไหมย่อมไม่ได้เพราะไม่มีเวลาคั่น นี่ไงความหมายของคำว่าเห็นผลได้ไม่จำกัดกาลเป็นอากาลิโก นี่แหละคือละสังโยชน์ทั้ง3ข้อ